ดีดิพี่เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ น้องหนู
เออ
ขออภัยค่ะ วันนี้พี่ขวัญเดินตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเพิ่งจะเสร็จตอนสี่โมงครึ่ง
โอ้
โหต้องกราบขอบพระคุณลูกค้ามาก
นี่พี่ขวัญออกกำลังกายนานเนาะ
ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงค่ะ ยังไม่กินข้าว เพิ่งจะเสร็จตอน สิบหกนาฬิกาสามสิบ น.นี่เอง ต้องกราบขอบคุณลูกค้านะคะ มาจากอยุธยามาจากคลองสาวามามาหลาย ๆ ที่มาก ๆ เลยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาจองรถพี่ขวัญนะน้องนุนะอ่ะวันนี้นะคะ พี่ขวัญก็เอารถมาฝากอีกหนึ่ง step หนึ่งคันที่ดีที่สุดเหมือนเดิมน้องนุรถเราต้องดีที่สุด รถเราต้องตัวเขาเรียกว่านะ rare item อ่ะใช่ไหม
ใช่
เออแล้วก็เป็นของที่หายากแล้วเหมือนกันนะเอ๊ะ
แต่เราหาได้
เราหาได้ทุกรุ่น
เพราะอะไรหาได้พี่
คนหาซื้อรถเก่งไม่ใช่เซลเก่ง
อ๋อ
<laughs> นะคะเอาเปิดตัวคันนี้เลยจ้านะคะโตโยต้านะคะคันนี้นะคะ Vellfire นะของสำคัญคือคันนี้อะไรรู้ไหมน้องนุ
คืออะไรครับพี่
รถแท้ค่ะ รถศูนย์ค่ะไม่ใช่รถเกนะคะย้ำค่ะเวลาลูกค้าโทรมาน้องขวัญเซนคุณเซทั้งหลายอันนี้รถเกหรือรถศูนย์ตอบเต็มปากค่ะ
อืม เราไม่ได้เหยียดเพศใช่ไหม
ไม่ค่ะตอบเต็มปากเลยค่ะรถศูนย์ค่ะ ไม่ใช่รถเกค่ะ ย้ำย้ำนะคะอ่าเพราะว่าคำแรกที่ลูกค้าจะถามเลยรถศูนย์หรือรถเกแน่นอน ไม่พลาด พี่ขวัญพูดคำไหนเชื่อเหอะ รถศูนย์หรือรถเกรถศูนย์ค่ะรถแท้จากศูนย์เลยนะคะแล้วมาดูกันค่ะลูกค้าค่ะความน้องนุ เอ่อ จากที่พี่ขวัญมองนะ Vellfire มันจะดูวัยรุ่นกว่ากว่ากว่าอัลพาร์ด
เอาฝาก อ่า
โดยส่วนตัวพี่ขวัญนะ โดยส่วนตัวพี่ขวัญนะฉันอยากจะเอาแมสออกจังเลยหงุดหงิดจังเลย
ออกเลยพี่ไม่เป็นไร
ฮะ นะ
เออออกเลย
Vellfire เนี่ยจะดูวัยรุ่นจะดูโฉบเฉี่ยว
ไม่เป็นไรพี่เอาเข้าไป
พี่เวลาพี่ขวัญมองแล้วมันจะดูสวยดูดูดูโอเคมากกว่าอ๋อ เอาผาดโดยส่วนตัวนะโดยส่วนตัวพี่ขวัญก็เลยชอบนิดนึง
ผมว่ามันดูเท่
ดูเท่ใช่ไหม
อ่าแต่อาผาดมันดูหรูหรา
อ๋อมันคนละแนวกันเนาะ
อ่าใช่
อ่านะคะคันนี้นะคะ Vellfire คันนี้นะคะปี สองพันเก้า เครื่อง สองจุดสี่ ตัวท็อปสุดนะแล้วก็ออกศูนย์แท้ค่ะคุณไม่ต้องกังวลว่าเกหรือเปล่าศูนย์ค่ะนะคะแล้วมาดูความสวยของเขานะคะ ไฟหน้านะคะสองชั้นค่ะสองชั้นนะคะตบท้ายด้วยด้านล่างไฟตัดหมอกนะคะความโดดเด่นของเขาก็ตัวไฟเลยแหละ ตัวไฟเลยล่ะลูกค้านะคะตัวไฟเลยล่ะนะคะชั้นที่สองนี่น่าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะทั้งสองชั้นเลยนะคะลูกค้าเอกลักษณ์ของ Vellfire คือความสวย ความหรูของ ไฟของเขามันจะโดดเด่นขึ้นมาแบบ แบบเรามองแล้วมันใช่เลยนะคะ Vellfire คันนี้เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ลูกค้าขาเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ แล้วมาดูนะคะคันนี้ได้เซ็นเซอร์มา สอง จุดด้านหน้า เวลาเดินหน้าถอยหลังก็ไม่ต้องกังวลได้เซ็นเซอร์ด้านหน้ามา สอง จุดนะคะ ลูกค้ามาดูตามต่อเลยค่ะ นี่เลยน้องนุ ล้อแม็กลายแฟชั่นล้อแม็กแท้เลยค่ะ ลูกค้าลายแฟชั่นนะคะ คุณลูกค้าได้หล่อๆอย่างนี้ไปครอบครองเลย ได้หล่อๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ตามเนี่ยค่ะ ไฟเลี้ยวติดกับกระจกนะคะ ลูกค้ารถคันนี้ดูสวย ดูดีค่ะ ลูกค้าค่ะ ปี สองพันเก้า นะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญเดี๋ยวคำถามจะมาอีกหนึ่งมือไอ้อีกหนึ่งอย่างน้องโนะรถกี่มือ
อืมกี่มือพี่
คันนี้ สองมือค่ะ
สองมือ
ค่ะ
สุดยอด
น่าจะเปลี่ยนแค่ชื่อ แต่คนขับคนเดิม นึกออกไหมน้องนุ จากน้องนุเป็นแฟน แฟนไปน้องนุแค่นั้นนะคะ
ผมโสดพี่
เอาเหรอ โอเคค่ะ ก็คือเปลี่ยนมือในเล่มก็จริง แต่ก็ยังเป็นคนเดิมที่ใช้นะ อันนี้เท่ากับเดี๋ยวบอกแจ้งก่อนในเล่มจะมีแค่สองมือนะคะ แต่คนใช้อะคนเดียวกันนะ ตัวหน้าเบาะหน้าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ตัวท็อปสุดจะต้องเป็นเบาะไฟฟ้านะ เดี๋ยวพี่ขวัญแจ้งนิดนึง อย่าสับสนนะคะเบาะรถเกกับรถศูนย์จะแตกต่างในออปชั่นที่ใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่พี่ขวัญไลฟ์สดอยู่เป็นรถศูนย์นะคะ ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับเบาะได้อะไรได้ สวยค่ะ นี่ค่ะ เอนแล้วน้องนุ เราจะนอนเล่นในรถกันอีกไหม
ฮะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะว่าเอาดิฝนไม่ตก
แอตติมาบอกว่าฉันเห็นแต่พวกคุณนอนอยู่ในรถกันนะฉันไม่ <laughs> ฉันมาซื้อเพราะเห็นพวกคุณนอนในรถแล้วมันดูสบาย นี่
เอออินเนอร์โอเค
สบายไหมคะ โอ้ ออปชั่นใช้ได้ทุกอย่างน้องนุ นี่รถเข้าใหม่นะคะ ลูกค้า นี่
ทำไมพี่ขวัญต้องใช้นิ้วนิ้วชี้ด้วยพี่
ฉันเกรงใจอ่ะ
นิ้วชี้ก็มี
<laughs> อ่านะคะนี่นี่เล่นๆชิวๆนะคะ
อ่า
กระจกไฟฟ้า อันนี้ต้องสตาร์ทถึงจะจะอันนี้ได้นะคะ
อ่าฮะ
ลูกค้าขา เนี่ยค่ะ
รถไม่กี่ที่นั่งคะ
ตัวนี้นะคะ ลูกค้าขา มาเลยมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ประตูสไลด์คู่นะคะ ด้านหลังค่ะ สามารถนั่งได้นะคะ รถเจ็ดที่นั่งนะคะ ลูกค้าขาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดข้างหลังนั่งได้ถึงสามคนนะคะ นั่งได้แล้วก็ตัวนี้เป็นรางเลื่อน ขึ้นไปเลยได้ไหม
ได้เลยพี่ขึ้นเลย
อ่ะอันนี้พี่ขวัญปรับให้ดูแล้วนะ
อ่า
เบาะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะเบาะไฟฟ้าคู่หน้า อันนี้ด้านหลัง ด้านหลัง
อ่า
น้องนุ ตัวนี้ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเออเขาเรียกว่าซันรูฟ ซันรูฟเนี่ยพี่ขวัญบอกเลยนะใช้งานได้ปกติทุกอย่างใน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 รถคันนี้เขาเรียกว่ารถเพิ่มความสะดวกสบายเนาะน้องนุเนาะ รถที่สร้างมาเพื่อความสะดวกรถที่สร้างมาเพื่อความสบายของครอบครัวมากๆเลยค่ะนะคะแอร์มีสามตอนไม่ต้องแย่งแอร์กันคนขับ คนนั่งเบาะหลังคนด้านหลังสุดนะคะอันนี้ก็แล้วแต่จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ
อ่า มันคืออะไรอะพี่
ที่วางแก้ววางของกินค่ะ
อ๋อ
ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่เลย
อ่า
ไม่ใช้ก็ปรับลง
มีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี
ใช่ถูกต้องเขาเรียกว่าอาวุธอาวุธอาวุธนะคะ
เหมือนหมวกกันน็อกอะเนาะ
ใช่ค่ะลูกค้านะคะมาเลยค่ะลูกค้าค่ะคันนี้นะ พี่ขวัญบอกราคาไปยัง
ยังเลยยังเลย
Toyota Vellfire เครื่อง สองจุดสี่ นะคะปีศูนย์เก้านะคะเอาเป็นว่ารถสวยสภาพดีนะคะคันนี้เปิดราคาอยู่ที่
อ่า
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ปีศูนย์เก้า
ปีศูนย์เก้า
บอกเอติมาเอาอีกคันไหม
ปีสองพันเก้านะคะค่ะเลขเก้าก็มานะคะปีสองพันเก้านะคะซันรูฟสองตอนตัวนี้นะคะแล้วดูพี่ขวัญบอกแล้วว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นรถสร้างความสะดวกสบายมากกว่านะคะอยู่เพื่อความสะดวกสบายของคนนั่งนะคะเนี่ยค่ะได้เลยเนี่ยค่ะ
กดฝั่งขวาสุดอ่า
เออนี่ก็กดได้เลยแล้วก็ไฟแอร์ได้หมดทุกอย่างนะคะลูกค้า
สามสิบ สามสิบสี่คนดูครับผม
ขอบคุณค่ะตอนนี้พี่ขวัญนะคะนั่งอยู่ Toyota Vellfire นะคะเป็นรถ
อ่า
เอ็ม พี วี อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจแล้วก็กฤษดาเนี่ย ขายไม่แพง แล้วก็รถศูนย์แท้ รถศูนย์นะคะ confirm
มีคนบอกว่าพี่ขวัญเหมือนนักร้องเลย
ชื่ออะไร ชื่ออะไรนักร้องอ่ะจินตลาหรือว่าอะไร
ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าพี่ขวัญเหมือนนักร้องเลย
<laughs> พูดมาเลยนะจินตลานะเสียงฉันแหบนะหรือว่าสิริพรอภัยพงศ์ปริญญาใจอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะมาต่อนะคะคันนี้นะน้องนุ ใครที่อยากได้รถหนึ่งขึ้นลงไม่ลำบากบางคนมีคุณพ่อคุณแม่จะไปใส่ อะไรนะที่เราขายโฟล์คาราเวลอะ
อ่า
เขาเรียกวินแชร์
อ่าวิวแชร์
วีลแชร์ที่มีลิฟต์นะคะเพราะว่ามัน มันไม่สูงเกินไปมันไม่อะไรเกินไปนี่เหมาะนะคะท่านไหนที่หารถไปทำวีลแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่นั่งแนะนำคันนี้นะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าสะดวกสบายโออามากๆเลยนะ มีที่พักแขนนะคะ ตัวนี้นะคะเออ บอกก่อนเออบางคนบอกเออตัวท็อปทำไมไม่เป็นมิกกี้เมาส์พี่ขวัญบอกนิดนึงนะมิกกี้เมาส์น่าจะเริ่มจากปี สองพันสิบ นะคะแต่ตัวนี้ก็ตัวท็อปเลยนะเดี๋ยวพี่ขวัญพาไปดูด้านหลังอีกนิดนึงน้องนุ
อ่าฮะ ข้างหลังดิพี่
อะไรนะ
ก็พี่ให้ดูข้างหลัง
อุ๊ยตายแล้วน้องนุ <laughs>
อ่า
นะคะเดี๋ยวมาดูกัน เดินเข้ามาได้เลยนะคะ โอ้ยน้องนุกกว้าง กว้างมาก
โอ้ยแป๊บนึงสายติด
กว้างมากค่ะ ลูกค้าค่ะ เบลคนที่สองนะคะ เบลหลังก็ได้นะคะ ภายในเพดงเพดานสะอาดสะอ้าน ค่อนข้าง perfect รถมีรูระบายอากาศด้านหลัง นั่งสะดวกสบายนั่งเย็นมีที่วางแก้วน้องนุคุณพ่อคุณแม่ ลูกๆนั่งแบบว่า ไม่แออัดกันเลย แล้วเบาะหลังเนี่ยภาพเก็บเหมือนเวนจูรี่เลยนะ
เข่าไม่ติดด้วยนะเนี่ย
กว้าง
ไหนดู
เหลือทุกสัดส่วน
เข่าไม่ติดเลยอะ
เหลือทุกสัดส่วนค่ะน้องนุ
นี่ขนาดพี่ขวัญสูงสองเมตรสิบนะเนี่ย
เหลือพี่ขวัญกล้าให้คุณโอ้โหน้องนุมาสลับกันนั่ง เพราะตัวนี้มันเป็นรางเลื่อน
อ๋อ
เนี่ยค่ะ รางเลื่อนเลื่อนได้เลย เลื่อนได้เลยจะเอายาวเอาสั้นคุณอยากเลื่อนแค่ไหนเลื่อนเลยค่ะ คุณปรับเบาะตามใจฉันคุณเลื่อนตามใจเธอนะคะ ความสะดวกสบายคันนี้เขาเรียกว่า โอ้โหป้ายแดงน้องนุป้ายแดงคันนี้ออกประมาณสามล้าน สามล้านกว่า สามล้านกว่าวันนี้เหลือเพียงแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทพี่ขวัญจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดได้เลยค่ะ อติมาพี่ขวัญเพิ่งจัดน้องนุบัตรประชาชนใบเดียวอนุมัติ
ใช่เหรอ
อ่าบัตรตอนแรกพี่ขวัญเข้าใจว่าต้องใช้ statement ต้องใช้เอกสารรับเหมาก่อสร้างไม่เลยค่ะ ไฟแนนซ์บอกพี่ขวัญแค่ขอบัตรประชาชนใบเดียว อนุมัติ ส่งงานวันอาทิตย์อนุมัติวันจันทร์ก็แปลว่าอนุมัติวันเดียวเพราะวันอาทิตย์เขาไม่ทำงานถูกไหมแล้วก็รับเย็นวันจันทร์เลยเคสแอดอาร์
ได้ครับ
Vellfire คันนี้เหมือนกันนะคะท่านใดที่อยากได้รถวายอยากได้รถใช้ในครอบครัวแล้วอเนกประสงค์ขนาดนี้นะ แล้วราคาไม่สูงจนเกินไปแตะต้องได้ Vellfire ดูทันสมัย ดูกว้างดูภูมิฐานดู ดูแล้วใช่อ่ะค่ะเขาเรียกว่ารถหรูของครอบครัวได้เลยนะคะ
ติด
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเนาะ
ได้พี่อันนี้อันนี้คือไม่ใช่ด้านหลังเหรอ
ด้านท้ายประตูท้ายประตู
อ๋อโอเค
<laughs> ท้ายประตูนะคะ เนี่ยค่ะมันลงง่ายลงง่ายมาก ขึ้น
ขวัญสูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบสองเธอย้ำจังเลยอ่ะเธอออก
ไม่ใช่นี่ไงที่ว่าทางขึ้นรถนี่ไงเออ
โอ้ออกทุกคลิปเลยไอ้ไอ้ถามส่วนสูงเนี่ยนะนี่ค่ะ
อันน่ะ
นี่เลยเนี่ยมันขึ้นมันหมายถึงคนปวดเข่าปวดขาหรือว่าความที่เราไม่อยากยกขาสูงนะคะพี่ขวัญแนะนำเลยนะคะคันนี้นะพี่ขวัญแนะนำเลย Toyota Vellfire นะคะรถหรูของครอบครัว ของหายากด้วย
ยกขาสูงมันอันตรายนะเวลาขึ้นรถอ่ะ
อ๋อนะคะ <laughs> มา อ่ะมาเลย อ่าประตูดูดสไลด์ไฟฟ้าได้ออปชั่นเต็มนะคะน้องนุชเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะ บอกไปแล้วนะล้อแม็กแฟชั่นนะคะล้อแม็กแท้นะคะคุณใช้งานต่อได้เลยเนาะแล้วก็มาด้านหลังนะคะดูสวยจังเลยน้องนุช ไฟ Vellfire มันดูวัยรุ่นเนาะมันดูเท่อะพี่ขวัญว่าได้เซ็นเซอร์ parking ไปกี่จุดคะ
สี่จุด
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ parking ได้ไปหนึ่ง สอง สาม สี่จุดอุ้ยสบาย
มีกล้องทางลอยด้วย
อ๋อเดี๋ยว <laughs> มีกล้องหลังด้วยแล้วก็
ทางลอย
ท่อน่าจะแต่งมา แต่งมาเพิ่มคันนี้เป็นชุดแต่งนะลูกค้าพี่ขวัญแจ้งนิดนึงนะ คันนี้คุณจะดูเต็มเต็มหน่อยนะดูหล่อๆเวลาอะไรที่ใส่เข้าไปแล้วมันจะดูเต็มดูหล่อก็คือ ตัวนี้สปอยเลอร์ตัวนี้ก็แต่งมานะคะเพราะของเดิมมันจะสั้นกว่านี้นะแล้วก็เนี่ยค่ะแต่งเลย ของแต่งเขาเลยนะคะ มันก็เลยดูหล่อไงน้องนุถ่ายรูปออกมาหรือว่าเวลาแบบ ถ่ายรูปหรือว่าอยู่ถ่ายมันดูเต็ม ไม่ล้น ไม่ไม่ล้นค่ะเนี่ยค่ะชุดแต่งหมดเลยเนี่ย ไม่ได้ของเดิมนะคะแต่งมานะคะ แต่งมาหมดเลยนะคะเนี่ยกันชนเนี่ยแล้วก็สปอยเลอร์ด้านบนนะคะได้เลย park sensor สี่จุดสบายๆเวลาถอยหลังเนาะท่อแต่งมาก็สวยๆดูวัยรุ่นดูดี นะ ว่าไงคะ
อ่าเมื่อกี้ผมอันนี้ดีแล้วพี่
มา ขอบคุณค่ะต้องช่วยลมแรงนะน้องนูนะ มาต่อค่ะมาต่อ
ที่ผมตกข้างหลัง
เอ้า โดนหนีเฉยเลย
เออ
อ่าคันนี้นะถึงจะมันเป็นรถศูนย์น้องนุรถศูนย์เนี่ยตัวนี้จะไม่มีไฟฟ้า
อ่ามันจะเป็นแมนนวล
แมนนวลแต่ก็ไม่หนักวันดีนะพี่เดี๋ยวนั่งก่อนนะเดี๋ยวนั่งก่อนนะลูกค้าแอตติมาเรามา นี่ค่ะ ถ้าเป็นรถรถเอ่อตัวตัวเก มันอาจจะไปทำ option แบบไฟฟ้าเพิ่มได้เพิ่ม
พี่ขวัญในคราวนี้มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
อาริกาโต คาวโคเรวาเดสกะ ฮะโคเรวาเดสกะ
เจ็ดเค พี่ดูหนังญี่ปุ่นเยอะเหรอ
โอเค เธอก็ถามมาได้แล้วฉันอ่านภาษาญี่ปุ่นออกที่ไหนนะมาด้านหลังค่ะน้องนุน้องนุตัวนี้พับเบาะเก็บได้เลยนะ
เก็บได้เก็บได้พี่ห้าสิบห้าสิบ
อ๋อ อะไรนะ
มันขับได้ห้าสิบห้าสิบเลยนี่
เก็บได้เลยเก็บเก็บสนิทเลยอ่ะ เก็บขึ้นเก็บได้เลยเหมือนเหมือนตัวนี้แขวนไว้อย่างนั้นเลย
น็อตเดิมด้วยนี่
นะคะ เดิมทุกอย่าง
ใช่น็อตไม่เคยขยับ
เดิมได้เลยค่ะถ่ายได้เลยถือว่าสวยน้องนุ ได้ชุดแต่งได้ล้อแม็กแต่งได้ซับลำโพงแต่งมาด้วยเห็นไหม กระหึ่มนะ เห็นยัง ได้เครื่องเสียงมาด้วยนะจ๊ะเพราะเสียงเพราะๆสวยๆเลยนะคะคันนี้นะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถ Toyota Vellfire เครื่อง สองจุดสี่ นะคะตัวนี้เป็นตัวท็อปของ Vellfire รุ่นนี้เลยท่านใดที่อยากได้รถในครอบครัวท่านใดอยากได้รถที่ใช้ในครอบครัวแบบสบายๆเชิญคันนี้ได้เลยนะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่ขวัญ warranty เครื่อง warranty เกียร์แล้วก็ บอกเลยว่ารถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนกันค่ะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ถึงจะเป็น manual ก็สบายๆนะน้องนุ
อ่าฮะ
ไม่ได้หนักอะไร
มันไม่สูงด้วย
ใช่ ไม่ได้หนักแล้วก็ดูแบบชิวๆอ่ะ ใช้รถ บางคนบอกอุ๊ยอยากได้ไฟฟ้านะคะ ไม่ค่ะ ไม่จำเป็นเพราะไม่ได้หนักอะไรเลย มาต่อค่ะนะล้อแม็กจะบอกว่าได้ล้อแม็กสามเส้นเหรอก็ไม่ได้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านด้านนี้ขออนุญาตขึ้นนะคะ
ขึ้นเลยพี่แต่ยังนั่งนานนะ
ทำไมอ่ะ
อยู่ข้างล่างคนเดียวเหงา
เธอต้องขึ้นข้างบนหรือเปล่า เธอต้องขึ้นข้างบนหรือเปล่า
ลองดูนี้ก่อน มีที่ memory ด้วยนะพี่
โอ้โห ได้ครบอาหารน้องโนะแล้วก็ไฟฟ้าคู่หน้านะ เพราะมันคือตัวท็อปสุดเนี่ยค่ะ เนี่ยลูกค้า ไม่ต้องสตาร์ทแล้ว เพราะมันใช้งานได้เลยนะ นี่ค่ะ มันใช้งานได้เลยนะ นี่ค่ะ มันติดฟังก์ชันนะคะ ควบคุมได้เลยนะคะ เครื่องเสียงไพโอเนียพี่ขวัญบอกแล้วว่าติดลำโพงเพิ่มมาแล้ว ติดลำโพงเพิ่มมาแล้วซับดอกใหญ่เลย เครื่องเสียงก็หึมแน่นอนนะคะ คันนี้นั่นนัก คันนี้รู้สึกเขาจะแต่งแบบ มีอย่างนี้ด้วยน้องโนะ ดู
อ๋อ กากเพชรอะ
ผู้หญิงนะ
มีทุกจุดอะมียัน push start อะ
ผู้หญิงใช้นะ คันนี้ก็พี่บอกแล้วว่าไอ้สองมือนะคือมีแฟนกับเขาแค่นั้นแหละ
อ๋อ
มีอยู่สองคน แต่ขับอยู่คนเดียวนะคะ คันนี้สุดคุ้มค่ะ อุปกรณ์ในรถก็ไม่มีอะไรแตกเสียหายนะคะ ลายไม้หรูหราค่ะ นะ คันนี้ได้เลย เดี๋ยวดูก่อน เรือนไม้เรือนไม้อ๋อเลขไม้แสนเก้าค่ะน้องโนะเลขไม้แสนเก้ากับปีศูนย์เก้าก็ไม่เยอะนะ เฉลี่ยตกปีละหมื่นได้ไหม
เอ่อรถกี่ปีเลย
รถปีศูนย์เก้าก็ไม่เยอะนะ
อ๋อไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะนะคะ แล้วก็เรือนไม้ดู
ใช้ปกติ
เรือนไม้ดูสบายตาค่ะน้องโนะ
นะ
เรือนไม้ดูสบายตาเป็นสีฟ้า ดูแบบว่า clean clean ดีอะดูแบบสบายตาดู clean clean
ไม่แยงตาด้วยเวลาขับตอนกลางคืน
แล้วก็มันดูไม่สปอร์ตแต่มันดู clean ดูสบายตามากนะคะ ด้านด้านด้าน control แล้วก็กิโลไมล์ เลขไมล์ก็ความเร็วก็ร้อยแปดสิบก็พอแล้ว เจ้าสองร้อยเลยเหรอไม่พอแล้วนะ ขับร้อยแปดสิบก็พอแล้วนะ
อืม
เหยียบได้ถึงร้อยแปดสิบนะคะ เกวัดน้ำมันอะไรก็ดูง่ายค่ะน้องนุดูไม่ยากเลยนะ นะคะ ดูไม่ยากเลยมีภาษาญี่ปุ่นขึ้นมาหน่อย อ๋อ
อืมอ่านให้ฟังหน่อยพี่
อ๋อซาโจ <laughs> เรียกหาซาโจอย่างเดียวเลยจ้ะ
อืม
นะ หน้าจอพวกนี้ก็คือเปลี่ยนมานะน้องนุ
เดี๋ยวผมไปฝั่งหนูแป๊บนึงพี่
ได้ค่ะ คันนี้นะคะพี่ขวัญอยู่บนโตโยต้านะ Vellfire นะคะ ปี สองพันเก้า นะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ multifunction เร่งเครื่องเสียงได้ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวรอน้องนุเข้ามานิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอน้องนุเข้ามานิดนึงนะคะ คันนี้บอกเลยว่า ดูสะอาดเนาะน้องนุ ดูสะอาด
ทราบพี่
เข้ามาแล้วไม่มีกลิ่นนะคะ รถเพิ่งเข้ามา ดูมาเอ่อเวลามองเข้ามาแล้วดูสะอาดตานะคะ ดูหรูหราโดยลายไม้นะคะ แล้วก็ พวงมาลัยก็ไม่ได้ช้ำเลยนะคะ แต่ตัวนี้เป็นออปชั่นเจ้าของเดิมติดตั้งมา ก็พี่ขวัญบอกแล้วว่าเขาแบบ ผู้หญิงหวานๆนิดนึง ดูหรูๆอ่ะ นะคะ ดูหรูๆนิดนึงนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ ใช้งานรถคันนี้ ดูเรียบร้อยค่ะ ดูเรียบร้อยค่ะลูกค้านะ คันนี้ถือว่า ไมล์ก็ไม่เยอะเกินไป นะคะ รถก็สภาพดีแถมได้ตัวท็อปสุด แถมได้ตัวท็อปสุดนะคะ ลูกค้า ออปชั่นในรถคุณก็ใช้แบบ เขาแบบมันเป็นรถที่เพิ่มความสบายให้คุณมากๆเลยนะคะ ออกป้ายแดงสามล้านกว่า แต่มาวันนี้อยู่แค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ใช้บัตรประชาชนใบเดียวกับพี่ขวัญ กับพี่ขวัญเลยนะคะ เนี่ยลูกค้านะคะเนี่ย ออกรถกับพี่ขวัญนะใช้บัตรประชาชนใบเดียว ใครอยากลอง ใครอยากลองทักพี่ขวัญด่วนเลยนะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะคะคันนี้นะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะคะ แล้วก็ฝากเบอร์แอดมินไว้ด้วยนะคะ เบอร์แอดมินนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า ตัวแล้วก็ ศูนย์ สาม นะคะ
อ่าฮะ
โทรได้ปรึกษาได้นะคะ เพราะว่าลูกค้านะคะ ส่วนมากก็โทรได้ทั้งสองคนเนาะ มีอะไรก็โทรได้เลย ไม่ต้องกังวลนะคะ โทรได้ตลอดนะ น้องๆแอร์เย็นมาก
เย็นไหมพี่
เย็นเลย เธอลองลองมาเลย ลองลองเลย ดูซิน้องโอ๊ตได้ยินได้กลิ่นแอร์ไหม <laughs> นะคะ
เย็นดีเย็น
แอร์เย็นเลย เย็นเจี๊ยบเลยค่ะลูกค้า ใครอยากมาลองนั่งเหมือนเดิม สไตล์พี่ขวัญคุณต้องได้ลองและนั่งลองขับคุณถึงค่อยจองรถ คุณต้องลองนั่งลองขับ คุณค่อย test รถก็ได้ ขอแค่สเปคคุณต้องเป็นรุ่นนี้นะ สเปคคุณคือต้อง Vellfire นะ feel ของคุณก็ต้อง Vellfire นะ นะคะ เพราะว่าการที่มันนั่งพวกนี้ต้องเป็น feel เขาต้องเป็นความต้องการของครอบครัว รถมองดูน้องนุถ่ายไปด้านหลัง กว้างจนไม่มีคำบรรยายอะค่ะ กว้างจนแบบ นั่งคือไม่ต้องเบียดเบียดเสียดกันเลยอะค่ะ แม้แต่คนขับกับคนนั่งข้างไม่ต้องใกล้กันเลยนะคะ ลูกค้า ห่างกันมากค่ะ ห่างกันมากนะคะ ความกว้างของรถนี่ แต่มันดูเฉี่ยวนะคะทำให้วิสัยทัศน์การมองเสาเสา A เสา B เนี่ยดูใหญ่ก็จริงแต่กระจกมองข้างเขาขยับมาแบบนี้ทำให้เรามองง่าย นะคะเสา A เสา B เนี่ยใหญ่ก็จริง แต่กระจกมองเนี่ยมองเนี่ย ขยับมาด้านในบางบางคันจะอยู่ด้านนู้นมันจะมองยากแต่คันนี้ Vellfire เนี่ยจะอยู่ด้านในมาทำให้วิสัยทัศน์ในการมองอ่ะมันดูง่ายเห็นไหมคะดูสุดดูสุดเลยท่านใดที่อยากลองนั่งดูหรือว่าสัมผัสดูหรือว่าอยากดู feel Vellfire คันนี้นะคะรีบเลยนะมีคันเดียวในเต็นท์ใช่ไหม
ใช่ครับ
สีขาวมีคันเดียวในเต็นท์นะคะรีบจองนะคะคันนี้นะเอาโปรโมชั่นไปเลยไหมช่วยผ่อนเจ็ดเดือนไปเลยดีกว่า เอาช่วยผ่อนเจ็ดเดือนเติมน้ำมันเจ็ดเดือนไปเลยค่ะกับโปรเดือนเจ็ดของพี่ขวัญนะคะวิพี่ขวัญขา เอาผ่านจองพันเจ็ดได้ไหม ได้ค่ะ ได้ค่ะ เอาอย่างนี้ warranty เครื่องเกียร์ให้อีกเจ็ดเดือนเลยดีกว่าน้องนุ โอ้โหใจถึงพี่ขวัญใจถึงเอา warranty ไปอีกเจ็ดเดือนเลยคันนี้นะคะกับ Toyota Vellfire คันนี้ตัวท็อปออกศูนย์ไม่ต้องถามเซลล์คนไหนเลยพี่ขวัญไลฟ์สดออกปากเปล่าๆรับรองของแท้ ของศูนย์แท้ทุกอย่างแท้ไม่ใช่เกค่ะอ่ะเดี๋ยวพอกันแค่นี้ก่อนเนาะ วันนี้ ดับเครื่องนะ
ปิดตรงนี้เลย ในรถ
ปิดตรงนี้เลยนะคะ
เออเห็นฟิวมั้ง
วันนี้นะคะพี่ขวัญนะคะกับเอ่อ Toyota Vellfire เครื่อง สองจุดสี่ ตัวท็อปสุดนะคะกับ rare item ที่หายากของหายากของดีราคาพิเศษดอกเบี้ยถูกต้องที่นี่เลยกฤษฎากู๊ดคาร์โทรหาเราเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่าหมุนเวียนมากกว่าหกร้อยเจ็ดสิบคันพี่ขวัญนะคะเจ้าแม่รถตู้หรือแอดมินคนสวยน้องหมวยของพี่ขวัญวันนี้ลาก่อนนะคะโทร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 ค่ะลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับสาม